สวัสดีครับ คุณผู้ชม สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อผ่านการใช้งานไปย่อมเกิดการเสื่อมสภาพหรือเสียหายเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเกิดการเสียหายจากการใช้งานตามปกติ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุกับสิ่งของนั้นๆ มี2ทางเลือกก็คือเราจะซื้อใหม่หรือว่าเราจะซ่อม บางครั้งค่าใช้จ่ายในการซ่อมไม่คุ้มค่ากับการซื้อใหม่ หลายคนก็จะเลือกที่จะซื้อใหม่นะครับสำหรับบางอย่างที่มีคุณค่าทางจิตใจ เราก็อาจจะต้องลงทุนในการซ่อม เพื่อให้มันอยู่กับเราไปได้อีกสำหรับกีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ของลูกชาย ก็เพิ่งผ่านการซ่อมมาได้2วัน ซื้อมาตั้งแต่ปี 57 ลูกชายเล่นไปได้2ปีแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ ไม่ได้คลายสายก็ทำให้บิดตรงนี้มันเผยอมันอ้าออกมานะครับ ก็เพิ่งไปซ่อมมาถือว่าคุ้มค่ากับช่วงเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ดีกว่าที่จะซื้อใหม่ วันนี้ช่วงดูปุ๊บรู้ปั๊บ EP แรกเลย จะมาพูดถึงเรื่องของการซ่อมกีตาร์ครับผม ในหัวเรื่อง 5 ข้อควรทำในการนำกีตาร์ไปซ่อม เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นหลังจากการซ่อมกีตาร์นะครับ ข้อที่ 1 คือระยะเวลาในการซ่อม ถามช่างให้แน่นอนเลยนะครับว่าใช้เวลาในการซ่อมกีตาร์อาการแบบนี้ ใช้เวลาเท่าไหร่คุยกันให้ชัด บางคนที่มีอาชีพนักดนตรี และมีกีตาร์ตัวเดียว คงรอนานมากไม่ไหว เมื่อเทียบกับคนที่มีกีตาร์หลายตัว หรือบางคนแค่ใช้เล่นสนุกๆก็อาจไม่กังวลกับเวลาที่ซ่อมนาน ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาในการซ่อมก็ขึ้นอยู่กับอาการหรือวิธีการ เช่น งานซ่อมที่ต้องทากาว แบบนี้ต้องใช้เวลานานแน่ ให้กาวแน่นสนิทดี และขึ้นอยู่กับจำนวนของงาน เพราะบางร้านงานเยอะต้องรอคิวนาน 2. ราคาที่ต้องซ่อม นอกจากราคาที่ตามอาการแล้ว ปัจจัยที่ทำให้ราคาแต่ละร้านแตกต่างกัน เช่น ชื่อเสียงของร้าน เปิดมานาน ฝีมือเป็นที่ยอมรับ งานประณีต มีคุณภาพ บางร้านเปิดใหม่ยังไม่มีผลงาน งานยังน้อย ยังไม่เป็นที่ยอมรับ และอีกปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลกับราคาก็คือมูลค่าของกีตาร์ ทางร้านอาจคิดราคาต่อกีตาร์มูลค่าสูงมากกว่ากีตาร์ราคาถูก เพราะถือว่าต้องรับผิดชอบสูงกว่า บางร้านก็อาจคิดอัตราราคาเดียวกัน ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะยอมรับได้ที่ร้านไหนเท่านั้นเอง และ 3. สภาพเดิมของกีตาร์ ให้ตรวจสภาพกีตาร์ก่อนส่งซ่อม มีตำหนิไหมตรงไหนบ้าง ให้แจ้งช่างไปเลย ตอนรับกลับจะได้ไม่มีปัญหา ถ้ามีตำหนิเพิ่มจากที่แจ้งกันไว้ บางร้านจะมีการจดไว้เลยว่า มีตำหนิตรงไหนบ้าง แบบนี้สบายใจทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลัง มันเสียความรู้สึกกันเปล่าๆ 4. อุปกรณ์หรืออะไหล่ เช่น อุปกรณ์ภาคไฟฟ้า วงจรไฟฟ้า หรือพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆ เราไม่มีทางรู้เลยว่าทางร้านจะแอบเปลี่ยนอุปกรณ์หรืออะไหล่ของแท้จากกีตาร์ของเราออกไป และใส่ของเทียมกลับมาแทนที่หรือเปล่า ทางที่ดีก่อนส่งกีตาร์ให้ช่าง อาจต้องเปิดอะไหล่ให้ดูกันเห็นๆกันไปเลย หรือถ่ายรูปเก็บเอาไว้ และตอนรับกลับคืนก็ต้องตรวจสอบด้วยณที่ร้านเลย ผมเคยเอากีตาร์ Fender ตัวนี้ไปซ่อมที่ร้าน แล้วก็ทางร้านเนี่ยขอซื้อเจ้า neck plate ชิ้นนี้ ผมตอนนั้นก็ไม่รู้หรอก แต่เราก็อยากจะให้ของของเรามันเดิมๆ ก็เลยเฮ้ยทางร้านยังอยากได้ เราถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า ก็คือเขาบอกว่า serial number ตรงนี้เนี่ย มันขึ้นต้นด้วยตัว L ซึ่งผมไปดูมาแล้ว ที่ขึ้นต้นด้วยตัว L เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงปี 1962 ถึง 1965 เขาก็บอกว่าเขาอยากได้เพราะโอ้ช่างยังอยากได้ ผมก็เลยขอเก็บไว้ดีกว่าครับผม และสุดท้ายที่ข้อ 5 งานปรับแต่ง การปรับองศาคอ การปรับ saddle จัดระดับ action บางคนสะดวกที่จะทำเอง แต่บางคนไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเวลา ไม่มั่นใจ แนะนำให้ช่างทำให้จะดีกว่า ค่าบริการแค่หลักร้อย ตั้งแต่ 200 ถึง 500 เท่านั้น แนะนำว่าให้บอกกับช่างก่อนจะมีการปรับระยะความสูง ว่าชอบหรือถนัดเล่นกีตาร์แบบไหน จะเป็น picking หรือตีคอร์ด จะดีดหนักหรือดีดเบา ใช้สายเบอร์อะไร เพราะสายเล็กใหญ่ให้ความสูงที่ต่างกัน การสั่นและแกว่งของสายก็ไม่เท่ากัน อาจเกิดปัญหาสายตี fret หรือที่เรียกว่า buzz เมื่อปรับแต่งแล้วให้ลองเล่นตามแบบที่เราถนัด เล่นให้เป็นธรรมชาติสบายๆ ไม่ฝืนเกร็ง สังเกตนิ้ว สังเกตมือ อารมณ์ในการเล่นความรู้สึก ดอกจัน อย่ารับกีตาร์กลับมาแล้วทนกับสิ่งที่เราไม่ชอบหรือไม่ถนัดเด็ดขาด จะกลายเป็นไปว่าช่างทำไม่ดี ทั้งที่เราเองไม่ยอมตรวจสอบให้ดีก่อน แล้วก็ผ่านไปกันแล้วนะครับสำหรับ 5 ข้อควรทำในการนำกีตาร์ไปซ่อม ก็ขอให้ทุกๆคนเล่นกีตาร์ที่ตัวเองถนัดและเล่นกีตาร์อย่างมีความสุขกันนะครับ ช่วงดูปุ๊บรู้ปั๊บใน EP ถัดไป ผมจะเล่าเกี่ยวกับเจ้ากีตาร์ของลูกชาย ว่า ไปซ่อมที่ร้านไหนและมีเงื่อนไขในการตัดสินใจวิธีการซ่อมยังไงประเด็นอยู่ตรงนี้เลย ประเด็นอยู่ตรงบริดติดน็อตดีหรือไม่ดีเป็น EP ต่อไปครับและก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมกันด้วยนะครับ